นี้อยากจะชวนคุยกันในเรื่องของหุ้น growth บ้างก่อนหน้านี้เนี่ย ตลาดอาจจะไปโฟกัสกันที่หุ้น Big Cap หุ้น Value หุ้นปันผลนะครับวันนี้อยากจะลองชวนคุยหาหุ้นเติบโตซึ่งก็ค่อนข้างท้าทายแหละครับในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวไปคุยกันดีกว่ากับคุณทัศนพลเงินเส็งนะครับผู้จัดการอาวุโสของบล.บียอนด์นะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่บอยครับ
เห็นว่าวันนี้จะชวนคุยตัว Bluebik กันเนี่ยนะครับซึ่งก็อาจจะค่อนข้างท้าทายเหมือนกันกับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ถูกไหมฮะในการคุยเรื่องของหุ้น
ครับผม ใช่
Growth Bluebik ตอนนี้ยังน่าสนใจยังไงบ้างในมุมมองของเราครับ
ก็ยังคงมุมมองน่าสนใจอยู่นะครับผมโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยที่ผมมองว่ายังคงมีการเติบโตอยู่นะจากช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วง low season ของเขานะครับผมในตอนนี้คือภาพรวมในปีนี้โดยเฉพาะในปีนี้ภาพรวมกลับกัน
ครับ
กลายเป็นว่าในปีนี้เขาจะมีการเติบโตที่ค่อนข้างดีในช่วงครึ่งปีแรกแต่ว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยก็ยังคงมีความท้าทายอยู่
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยที่ยังคงมีการเติบโตเนี่ยเขาก็ได้รับปัจจัยหนุนมาจากภาพรวม backlog นะ
ครับ
ตั้งแต่ในช่วงสิ้นปีที่แล้วเนี่ยที่อยู่ระดับพันล้านบาทเนี่ยครับผมก็เป็นปัจจัยหนุนทำให้มีการรับรู้รายได้ในครึ่งปีแรกค่อนข้างดี
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าภาวะเศรษฐกิจค่อนข้าง challenge แต่ว่า ครึ่งปีแรกเนี่ยยังมีการเติบโตค่อนข้างดีอยู่ครับผม
ครับ
แต่ว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยก็ยังคงมีความท้าทายเพราะว่า ถ้าในกรณีที่เขาไม่สามารถหา backlog เข้ามาเติมได้ตรงนี้ก็อาจจะส่งผลต่อ top line ในช่วงครึ่งปีหลังได้ครับ
อืมครับแนวโน้มของผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับในช่วงสักปี2ปีที่ผ่านมานี้
ก็ต้องบอกว่าช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการเติบโตค่อนข้างดีเนอะหลังจากที่เข้าตลาดมาเขามีการ acquire ในส่วนของ Innovid แล้วก็ Vulcan มา
ครับ
เราจะเห็นในส่วนของ Synergy ครับในการเติบโตจากที่เขามี เป็นเก่งทางด้านเรื่อง Tech Consult เนอะ
ฮะ
เขาจะไปทางด้านเรื่องการทำ Develop Software เพิ่มมากขึ้นในส่วนของงานการทำระบบเบื้องหลัง
อืม ครับ
มากกว่า หลังจากที่เขา acquire มาก็หนุนทางด้านในเชิงของ Top Line ให้มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะครับผมในส่วนนี้
อืม
ก็เราจะเห็นตั้งแต่ ในช่วงหลังจากเขาทำ M&A ครับปี 2023 เนี่ยถึง 2024 ก็เห็นว่ามีการเติบโต
ครับ
ขึ้นมาอย่างชัดเจนครับผมในส่วนนี้
ครับ อืมแต่หลายคนก็มองว่าระดับการเติบโตแบบเยอะมากๆหลายสิบเปอร์เซ็นต์ มันน่าจะผ่านพ้นช่วงนั้นไปแล้วหรือเปล่าแล้วต่อจากนี้ไปเนี่ยการเติบโตในระดับปกติของตัว Bluebik เองเนี่ยเราควรคาดหวังสักปีหนึ่งประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะครับ
โอเคครับคือบอกคำถามดีครับ ก็คือว่าต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหลังจากที่ช่วงที่เป็น M&A ในช่วงแรกเนอะเราจะเห็นการเติบโตสักระดับสัก
ครับ
30-40% อยู่ตรงนี้ค่อนข้างชัดเจน
อืม
แต่ทีนี้คำถามถัดมาคือหลังจากนี้การเติบโตเนี่ยจะเป็นยังไงผมมองว่าสัก 20-30% นี่ก็ถือว่าท้าทายแล้วโดยเฉพาะในส่วนของปีนี้เนี่ยเราเห็นภาวะเศรษฐกิจค่อนข้างดาวอย่างชัดเจนแต่ว่าเขายังไม่ได้มีการทำ
อืม ครับ ครับ
M&A เพิ่มขึ้นเลยการขยายซอฟต์แวร์ตรงนี้ก็ต้องมาดูครับว่า
อืม
เขาจะขยายไปในทิศทางไหนซึ่งเขาก็มีการ mention บอกอยู่ว่าเขาอาจจะมีการทำ M&A เพิ่มขึ้นแต่ผมมองว่า
อืม
ในช่วงจังหวะนี้อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมเพราะว่าการทำ
ครับ
M&A เนี่ยเราต้องดูทางภาวะเศรษฐกิจ ข้อแรกเลยข้อที่ 2ดูที่
อืม
valuation นะ
ครับ
ถึงแม้ว่า valuation น่าสนใจแต่ว่าในส่วนของภาวะเศรษฐกิจและการมองไปข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างท้าทาย
ครับ
แล้วก็ส่วนที่3ที่สำคัญที่สุดคือการ funding เงินในการซื้อ
อืม
ซึ่งเราต้องมองด้วยว่า valuation เนี่ย ที่เขาต้องการทั้งสองฝ่ายตกลงเจรจากันแล้วแต่ว่า funding เงินยังไม่พอเนี่ยตรงนี้ก็มีความท้าทายในการเพิ่มทุนเข้ามาซื้อเหมือนกันครับผม
ครับ อ๋อ ครับ เรามองว่าการหา backlog มาเติมในอนาคตจะยากมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าโอเคทางฝั่งของภาคเอกชนผมเห็น ตัวเลขเงินลงทุนภาคเอกชนมันก็แผ่วๆลงมาอย่างต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับทางฝั่งของภาครัฐเองช่วงนี้เขาก็ยัง มีปัญหาเรื่องของการเมืองคาราคาซังอยู่ด้วยเช่นกันเนี่ยนะครับแนวโน้มเรื่องนี้จะเป็นยังไงครับ
ใช่ก็มองว่าค่อนข้างท้าทายครับผมในส่วนนี้ก็ยังที่ผมบอกไปว่าถ้าเรามองในเชิงของรายได้แล้วเนี่ย
อืม
รายได้ภาคเอกชนเนี่ยปรับตัวลดลงนะเขาได้มีการขยายตัวไปยังภาครัฐเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
โอเคเราจะเห็นว่ารายได้ของภาครัฐเนี่ยปรับตัวขึ้นมาแต่รายได้ภาคเอกชนลดลงทีนี้คำถามคือ ในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ
ต้องบอกว่า จากที่ผมไปสอบถามผู้บริหารมาเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ทางลูกค้าเขาเนี่ย เห็นการเลื่อนการพิจารณาแล้วคือจากที่เห็นเป็นเฟสใหญ่
อืม
โปรเจกต์ขนาดใหญ่กลายเป็นว่าเขาซอยเฟสลงไปเรื่อยๆทีนี้ถัดมาเลยคือเขาจะต้องเข้าไป
ครับครับ
bid งานภาครัฐเพิ่มมากขึ้น
อะฮะ
แต่ว่าก็เป็นปัจจัยที่ค่อนข้างท้าทายเหมือนกันเพราะในขณะที่ภาคเอกชนเนี่ยปรับตัวลดลงคู่แข่งค่อนข้างเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ภาครัฐก็ยังมีปัญหาคาราคาซังอยู่ ซึ่งเขาก็ยังแต่ว่าถ้าถามถึงนโยบายภาครัฐเนี่ยเขาก็ยังสนับสนุนทางด้านเรื่องการลงทุนทางด้านเรื่อง
อืม
cloud อยู่นะครับ
ครับครับ
แต่ตัวนี้ก็เป็นปัจจัยที่เราต้องติดตามเหมือนกันว่าจะดูยังไง
อืม ครับย้อนกลับไปดูพื้นฐานเขานิดหนึ่งสิครับรายได้ของเขาเนี่ยพอต้องไปหางานใหม่ๆเรื่อยๆแบบนี้มันเป็นลักษณะแบบเป็น Project Base หรือเปล่าหรือว่าจริงๆเป็น Recurring แต่ต้องหา Backlog มาเติม
มีทั้งสองส่วนนะครับผม
ครับ
ส่วนใหญ่แต่ทีนี้คือเป็นทั้ง recurring base แล้วก็ project base
อืม
แต่ว่าในส่วนที่การเติบโตเนี่ย จะเริ่มจาก project base ก่อนแล้วก็รับรู้เป็น
ครับ
recurring ต่อไป
ครับ
ซึ่งทำให้เรื่องการรับรู้รายได้ของเขาเนี่ยในการเติบโตอนาคตข้างหน้าเนี่ยต้องหา backlog มาเติมอย่างต่อเนื่อง
อืม
ซึ่งก็เป็นปัจจัยการ ที่เป็นความเสี่ยงเหมือนกัน
ครับ
เหมือน ในช่วงไตรมาส
อืม
2 3 4เนี่ยเป็นต้นไป
อืมครับ
เพราะผมในส่วนนี้ครับ
ผมเชื่อว่าธีมใหญ่เรื่องของพวก Digital Transformation ทุกคนคงเห็นตรงกันหมดแล้วว่ามันเป็นธีมที่มาแน่นอนเพียงแต่ว่ามันอาจจะขลุกขลักบ้างในช่วงนี้นะครับแล้วตัวบริษัทเองเขามีจุดแข็งจุดเด่นยังไงที่จะทำให้มีโอกาสในการไปหางานหา
ใช่
backlog เติมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเขามีความเก่งมากน้อยแค่ไหน
ต้องบอกว่าทาง Bluebik เนี่ยเขาเก่งในหลายๆด้านนะเนื่องจากการเป็น consult มาก่อน
ครับ
การให้บริการทั้งเป็นในเชิงของ end to end
อืม
ถัดมาเลยคือหลังจากที่เขาไป acquire Innoviz กับ Vulcan เข้ามาเนี่ยก็เสริมทางด้านเรื่องการให้บริการอย่างส่วนของ
ครับ
Microsoft Dynamics 365 เพิ่มเติมเนี่ยแล้วก็ Microsoft Azure เนี่ยเข้ามา
อะฮะ อืม
แล้วก็รับรู้ในส่วนของการมีของ Vulcan
ครับ
ก็ถามว่าจุดแข็งของเขาเนี่ยคือยังไงก็คือเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทอย่าง คู่แข่งที่อยู่ในตลาดเขาเหมือนกันอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขามีความแตกต่างพอสมควรว่าเขาเก่งเรื่องการพัฒนาระบบ
อืม
ครับผมในส่วนนี้
ครับคุบ
ส่วนถัดมาเลยคือ
ครับ
เส้นทางที่เขาจะพยายามจะไปเนี่ยก็ในตอนนี้นะถ้าที่ผมตามเข้ามาเนี่ยคือเขาจะไปแข่งขันกับพวกบริษัท consult ขนาดใหญ่อย่างพวก BCG แล้วก็ Accenture เป็นหลักนะครับผมในส่วนนี้
อ๋อ โอเค
แต่ว่าอยู่ในพื้นฐานของประเทศไทย
อืม
ซึ่งบริษัทพวกนั้นก็เป็นของต่างประเทศ
ครับ การคาดหวัง growth เยอะๆเนี่ยมันอาจจะต้องเป็น inorganic อย่างที่ทางคุณทัศนพลบอกเนี่ยนะครับแล้วในแง่ของเงินทุนเองเขามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับผมอ๋อโอเคครับในเชิงของเงินทุนเนี่ยตอนนี้เขามีเงิน cash on hand อยู่ที่ประมาณสัก500ล้านนะถ้าเราบวก short term เข้าไปด้วยโอเคครับผม
อ๋อ อืม ก็คือ
ในการดำเนินกิจการก็ยังพอมีอยู่
พร้อม พร้อม M&A พร้อมซื้อถ้ามีกิจการดีๆเข้ามา
พร้อม ใช่แต่ผมมองว่าการทำ M&A เนี่ยเราจะต้องดูที่ลักษณะแล้วกันว่าเขาจะทำในท่าไหน
ครับ
อย่างถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่เขาทำ Innovid เนี่ยเขาแบ่งเป็นฐาน คือซื้อก่อน 50% แรกแล้วก็ 35% ถัดมา
ฮะ
35% แล้วก็ 15% ที่เหลือเนี่ยเขาจ่ายตาม performance ก็เป็น performance ที่ค่อนข้างดีนะ
ครับ
ก่อนที่เขาจะซื้อเขาก็ดูก่อนบริษัท ว่าจะรักษา performance ได้ไหม
อืมอืมอืม
ทีนี้ การทำท่านั้นเนี่ยอาจจะต้องดูความเหมาะสมว่าความแฟร์ระหว่างบริษัทกันว่าเขาจะทำท่านั้นตกลง
ครับ
ใจแล้วว่าถ้าจะจ่ายอย่างนี้คุณโอเคหรือเปล่า
ครับ
เราอาจจะต้องมาดูตรงนั้นเพิ่มเติมด้วยครับ
อืม
แต่ว่า ในช่วงนี้การหา funding ผมว่าอาจจะค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะ valuation ทั้งบริษัทที่ไปทำ target M&A หรือตัวเขาเอง
ครับ
ผมมองว่า valuation ถูกกดทั้งสองฝ่าย
อาใช่ๆ ก็อาจจะไม่น่าซื้อเพราะว่าตลาดไม่ค่อยเอื้ออำนวยคนขายก็ไม่ค่อยอยากจะขายเพราะว่าขายได้ราคาไม่ดีแบบนี้
ใช่ครับผม
หรือแม้กระทั่งจะทำ
ในส่วนนี้
share swap อะไรกันแต่ละคนก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะทำกันในช่วงนี้เหมือนกันแบบนั้นโอเคอาจจะไม่ค่อยเอื้อแต่เราก็คาดหวังพวก
ใช่
Organic Growth ยังพอได้อยู่แต่ต้องลุ้นกันในช่วงที่เหลือของปีหน่อยว่าเขาจะไป bid งานได้เพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะครับในแง่ของ valuation อย่างเรื่องของ PE เนี่ยบริษัทเคยมี PE แบบไปไกลมากหลายสิบเท่าผมเข้าใจว่าอาจจะเคยไปแตะ100เท่าด้วยมั้งตอนนี้มันลงมาเหลือสักประมาณเท่าไหร่แล้วฮะ
ผมเข้าใจว่าตอนนี้ลงมาที่ประมาณสัก15 13 15เท่านะครับผม
อืม
ไม่เกิน20เท่า
ครับ
ใช่ก็คำถามคือสอดคล้องกับ ความกังวล ในส่วนของภาวะเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังไปแล้วส่วนหนึ่งเหมือนกันราคาที่ลงมา
อะฮะ อืม
แต่ต้องบอกว่าราคาที่ปรับตัวลงมาถามว่ามีต่อไหมต้องบอกว่าต้องยอมรับครับว่าอาจจะมีต่อในกรณีที่เขายังหา backlog มาเติมยังไม่ได้
ครับ
ในส่วนที่ตัวเลขที่เขาจะรายงานมาในช่วงไตรมาส 2นะ
อืม อืมอืม
อาจต้องรอดูแล้วปัจจัยครึ่งปีหลังก็ยังคงท้าทายอยู่
ครับ
ครับ
ขอ
แต่ว่าราคาที่
อืม
PE ที่ถูก derate ลงมาเนี่ยผมมองว่ามันสะท้อนเรื่องการเติบโตที่เป็น Organic Growth และไม่ใช่
อืม
Inorganic เหมือนเมื่อก่อนที่โอเคมีการทำ
ครับ
M&A เพิ่มเติมแล้วทำให้ Top Line เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด
ครับ
เราจะเห็นการเติบโตที่ระดับที่ 30% 40% ก่อนทำ M&A ตรงนี้เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเขายังไม่ได้คอนโซลงบมา
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยการรักษาการเติบโตที่ระดับ 30-40% เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก
ครับ
การทำให้ถูก derate PE ลงตรงนี้เป็นเรื่องปกติครับ
อืมอืมอืมผมคิดเผื่อ worst case ไว้หน่อยแล้วกันนะครับว่าถ้าสมมติว่าการ bid งานอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในช่วงที่เหลือของปีเนี่ย backlog ที่เขามีอยู่เนี่ยมันเพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงประคับประคองบริษัทไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วครับ
ผมว่าณปัจจุบัน backlog ที่ระดับ พันล้านเนี่ยปกติแล้วเขาจะซอยปี 1-2 ปีเนี่ย
อืม
ถ้าสมมติว่ารับรู้ได้ภายในปีนี้เลยเต็มๆคิดใน
ครับ
scenario ที่เป็นแบบโอเค งานทั้งหมดที่มีอยู่อาจจะส่งมอบภายในปีหนึ่งได้ตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งได้ครับ
อืม อืม
คิดว่าระดับพันล้านตรงนี้ ถามว่าเอาอยู่ไหมผมว่าเอาอยู่เหมือนกันเพราะว่าในส่วนนี้ต้องบอกว่าเราที่ผมบอกว่าพันล้านเอาอยู่เนี่ยเราคิดในกรณีที่บริษัทเป็น
ครับ
project base ทั้งหมดแต่ว่าความเป็นจริงมันไม่ใช่เพราะว่าเขามี
อืม อืม
recurring income อยู่ด้วย
อืมอืมโอเคลองดูนะครับแต่ก็อาจหวังอะคนที่ลงทุนก็คงจะหวังว่าคงไม่ใช่เป็นถึงขนาด worst case นะครับงานก็อาจจะต้องมีทยอยเพิ่มเข้ามาได้บ้าง bid ก็อาจจะมีงานมาเติม backlog ได้บ้างนะครับ ขอแนะนำคำแนะนำเป็นในเชิงกลยุทธ์หน่อยสิครับคือผมเชื่อว่าคนลงทุนระยะยาวหลายคนเริ่มสนใจตรงนี้แล้วแต่ภาวะตลาดที่มันเป็นอยู่เนี่ยเหมือนนักลงทุนไม่ค่อยกล้าให้ value กับหุ้น growth มากนักไม่ค่อยกล้าซื้อหุ้น growth มากนักนะครับณตรงนี้เราแนะนำกลยุทธ์การลงทุนยังไงบ้างอะครับ
ครับผมแนะนำเป็นว่าราคาที่ปรับตัวลงมาก็สามารถทยอยซื้อได้ครับอาจจะไม่ต้องรีบ
อืม
รอถ้าพูดอย่างนี้ก็ได้ครับ งบ Q2 เนี่ยผมมองว่าเติบโตได้ year on year แน่ๆเพราะว่า Q2 ปีที่แล้วทำฐานไว้ค่อนข้างต่ำพอสมควร
อะฮะ
ซึ่ง Q2 ปีที่แล้วอยู่แค่41ล้านเอง
ครับ
ถ้างบ Q2 ออกมาคิดง่ายๆคืออาจจะ square ใกล้เคียงกับ Q1 อย่างเงี้ยก็อาจจะเห็นการเติบโตที่ใกล้เคียงระดับ 100% ผมมองว่าซื้อหลัง Q2 นะครับรอดู backlog ของเขามาก่อน
อืมอืมอืม
แล้วเราค่อยตัดสินใจซื้อกันอีกทีหนึ่งเพราะเราบอกว่า
ครับ
Q3 เป็นเรื่องที่ท้าทาย ทางผู้บริหารเองก็มองเหมือนกัน
อืม อืมเหมาะสำหรับการซื้อถือยาวเท่านั้นเลยหรือเปล่าครับมีรอบให้เขาเก็งกำไรได้ไหมพอจะมี Event Play อะไรได้บ้างไหมครับสำหรับตัว Bluebik
Event Play คือรอประกาศรับงานใหม่นะ
อืม
ถ้าเห็นการประกาศรับงานใหม่ผมว่าเป็น catalyst ที่ทำให้หุ้นเล่นได้ระยะสั้นปรับตัวขึ้นได้
อืม ครับ
ทีนี้ในครึ่งปีหลังเนี่ยต้องบอกว่าสาเหตุที่เป็นตัวท้าทายเรามองว่าเป็นตัวภาวะเศรษฐกิจอันนี้จริงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นช่วง peak season ของเขาเป็นช่วง high season เลย
อ๋อ
<laughs> ต้องดูว่าปีนี้จะกลับขากันหรือเปล่า
อืม อืม
high season ใน Q1 หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นได้ทั้งสองทางเลยคืออาจจะเป็นช่วงที่ดีมากๆของเขาหรือช่วงที่ไม่ดีก็ได้คือต้องยังต้องลุ้นต่อไปอยู่
ใช่ ใช่ครับต้องลุ้นต่อไป
อืม โอเคได้ครับเราทำราคาไว้เท่าไหร่ยังไงบนพื้นฐานอะไรบ้างครับ
ครับผมทำไว้ราคาพื้นฐานที่35บาทครับผม NPE ที่19เท่า
ครับ
ใกล้เคียงค่าเฉลี่ยย้อนหลัง1ปีครับผม
อืม
ก็มองว่าการที่เขามุ่งขยายงานจากภาครัฐไปสู่เอกชนเนี่ยก็สามารถ diversify port ได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
แต่ทีนี้ปัจจัยความเสี่ยงอย่างที่ผมบอกอาจจะต้องดู backlog เพิ่มเติมครับในส่วนนี้
อืม โอเค
ซึ่งต้องมองว่า Digital Transformation เป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างสำคัญ
อืม
ในขณะที่ประเทศไทยอาจจะยังไม่เห็นการ spending ของในส่วน AI เพิ่มมากนัก
ครับ
แต่ก็มองว่าบริษัทจะมีการเติบโตได้ในส่วนนี้ครับผม
อืม แต่ในเรื่องของราคาอันนี้ก็ยอมรับว่าลงมาเยอะและอาจจะยังพอมีdownside ด้านล่างอยู่บ้างก็ไม่ต้องรีบร้อนในการเข้าไปซื้อ
ใช่ครับผมยังไม่ต้องรีบรอเข้าไปซื้อรอดูงบ Q2
โอเค <laughs> ได้ได้ได้เดี๋ยวรอตามข่าวกันนะครับถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวฝากคุณทัศนพลมาเล่าให้เราฟังด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ